เรื่องทำอะไรก็หมดกำลังใจอยู่บ่อยๆไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวข้อง ทำภายนอกก็เห็นภายนอก ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีมากเกินไปก็ทุกข์ ทำชั่วมากเกินไปทำชั่วจะมากจะน้อยเกินไปก็ผลก็คือเหมือนศรปักที่ล่าง ทำความดีทำบุญเนี่ย ทำดีมันมีความสุข นะแต่ทำมากๆเกินไปเกินกำลังในระยะเวลานั้น นะมันมีความทุกข์เราต้องรู้จักทำความพอดีในขณะทำที่แต่ละครั้งเพราะว่าทำบุญเนี่ยมันทำได้หลายครั้งเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้ง แต่มันก็เต็มได้เหมือนกันถ้าเป็นโพธิสัตว์ จนกระทั่งเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีเวลาที่จะออกจากไอ้สิ่งเหล่านั้น แล้วเราเป็นสาวกเนี่ยเราเรียกว่าเรารวบยอดเราศึกษาการเขียนโปรแกรม นะการใช้งานอะไรจาก ผู้เขียนโปรแกรมผู้อะไร เหมือนกับผู้สร้างโลก เราทำตามที่เขาแนะนำสั่งสอน ปุ๊บเนี่ยเราก็จะ เข้าไปใช้ในระบบนั้นๆได้ง่ายได้เร็ว เห็นสุขด้วยความเป็นทุกข์เห็นทุกข์มันดังสอนเห็นความถือมั่นในทุกข์มาสุขมาเจริญว่าพุทธพรหมจรรย์เนี่ยศาสนาอื่นเขาก็ทำเนี่ย เขายังติดอยู่ แต่พระพุทธเจ้าของเราเห็นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันยังมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่แล้วก็ท่านละเอียดเข้าไปท่านเจริญสติให้รู้ชัด ก็ต้องมีความสัมมัญญะนั่นเอง รู้ชัดก็คือมีสัมมัญญะสัมมัญญะจะทำให้รู้ชัดในความรู้ชัดในสัมมัญญะเข้าไปก็จะรู้ชัดไปเรื่อยมันก็จะหลุดออกไปเรื่อยๆนะ เหมือนชีวิตจะมีความสุขน้อยลงทำอะไรก็ท้อมันก็ท้อที่ว่ามันทำอะไรมากเกินไปเนี่ยมันเครียดมากเกินไป เกี่ยวข้องกันนะภายนอกกับภายนอก เรื่องรับเรื่องภายนอกมันก็เครียดภายนอกรับเรื่องภายในภายในก็เครียดก็เพราะว่ามันมีสัญญานะ ที่เราทำกรรมแต่อดีตมาร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติเนี่ยมาเกิดชาตินี้เนี่ยมันไอ้พวกสัญญากรรมเนี่ยซึ่งเป็นส่วนของนามธรรมเนี่ยมันยังมันบันทึกอยู่ มันจะคลี่คลายมาให้ผลดีกันในเมื่อบุญส่งผลมาเราก็ได้รับผลดีถ้าบาปส่งผลมาเราก็ได้รับผลที่ว่า ทำให้เกิดความเศร้าใจความผลร้ายขึ้นมา มันจะเกิดตอนไหนเนี่ยก็ขึ้นว่าอันไหนมันเด่นชัดกว่านั่นก็เกิดขึ้น ก็เลยหยุดปฏิบัติไปอันนี้เป็นการประมาท จะถือว่าการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนั่งนอนยืนไม่ใช่เฉพาะนั่งสมาธิอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินหรือมาดูลมหายใจอย่างเดียวไม่ใช่ จะเคลื่อนไหวไปมาเหลียวซ้ายเหลียวขวาให้มีสติมาศึกษาเรื่องกาย สติมันอยู่กับกายให้มันมีที่เกาะที่พึ่งแล้วในที่สุดแล้วก็ต้องดูในกายด้วยการที่จะไปให้สู่ ในกายคือความรู้สึกนั่นเองให้มีชัดเจน แล้วมันจะไปถึงกายนอกก็ไปถึงกายในกายนอกมีกายในเข้าไปตามลำดับชั้น ไม่ต้องมาบอกก็ว่าอยากกลับไปปฏิบัติต่อแต่ตอนนี้ยังมีปัจจัยเรื่องอื่นอยู่โอ้ยระหว่างที่เรากำลังฟุ้งซ่านเนี่ยถ้าเราปฏิบัติอยู่เราก็รู้ว่าจิตมันกำลังฟุ้งซ่าน เรากำลังโกรธเขาอยู่เราก็รู้ว่าจิตประกอบโทสะแล้วก็รู้ชัดว่าจิตประกอบโทสะต้องให้มันรู้ชัดปฏิบัติได้จิตประกอบราคะเนี่ยกำลังมี อารมณ์ทางเพศอยู่เราก็รู้ชัดว่าจิตประกอบราคะ ให้รู้ชัดดับมันได้ไหม จะดับได้ก็สบายไป ถ้าเราข่มแล้วเราข่มใจแล้วมันดับไม่ได้เนี่ยเราก็ต้อง เลิกไม่เอาเรื่องเข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจช่วงนั้น เอาไม่ให้อาหารมัน แล้วมาต่อสู้กับมันโดยเฉพาะภายในในใจของเรา ต่อสู้ด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยจนกระทั่ง มันเอาชนะได้การปฏิบัติไม่ใช่อาจจะไปดูนั่งดูลมหายใจอย่างเดียว อันนั้นเป็นพื้นฐานที่เขาเจริญในหมวดหนึ่งหมู่หนึ่งหรือในบัพพะหนึ่งแค่นั้นเอง เพราะนั้นการปฏิบัติเนี่ยให้มาอยู่ที่ฐานกายฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมต้องมีตลอดเวลา มันถึงจะต่อสู้กับมันได้ไม่ใช่ทำทำไปแล้วก็หยุดทำทำไปแล้วก็หยุดอย่างนี้มันต้องเสียเวลามากหน่อย แต่นี่ทำไปถึงเครียดมากมากทุกมากเนี่ยต้องผ่อนหาเวลาว่างเนี่ยปล่อยวางออกภายนอกให้หมดนะมาเรื่องภายใน น้อมสติเข้ามา มาสังเกตมาศึกษาเดี๋ยวปฏิบัติธรรมเข้ากรรมฐานบ้าง2 วัน 3 วันเนี่ยให้มันสู่ภายในให้มันต่อเนื่องเดี๋ยวมันก็จะเห็นเองวิธีการแก้ไข ว่าทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไรเหตุที่อะไรเป็นเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์อะไรคือความดับ และมีข้อปฏิบัติในการดับยังไง ทุกข์เกิดขึ้นว่าเข้าไปรับเรื่องมากและก็หรืออุปทานขันธ์ทั้งห้า นะเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์จะคือตัณหานั่นเองความทะยานอยากจะได้โน่นได้นี่แล้วมันหรือสิ่งที่มันสังสมอยู่ในจิตในใจของเราเป็นตัณหาที่ละเอียดขึ้นมา ความดับทุกข์ก็คือเราอาจจะเจริญสติสมาธิอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมจนกระทั่งมันดับด้วยการกดข่มคือสติมันเท่าทันปัจจุบันสมาธิมันมีกำลังถึงมันก็ไปข่มมันก็ไปดับ ไอ้ตัวนั้นได้เรียกว่าเราทนได้เรามีกำลังที่จะแบกของ มีกำลังที่จะควบคุมได้ ถ้ากิเลสมันหนากว่านี่เราควบคุมไม่ได้มันก็ไหลไปตามกิเลส แต่ถ้าเรามีสติสมาธิเราสูงกว่าเราก็ควบคุมมันได้ มองเห็นมันได้ หรือจะอยู่ในเหตุการณ์หรือจะออกไปให้ห่างเหตุการณ์ในนี้ก็ได้ด้วยสติสมาธิที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่จะตัดให้ขาดต้องตัดด้วยสัมปชัญญะก็คือ ตัวปัญญาเข้าไปสู่ตัวรูปนามเกิดดับให้ได้ เพราะนั้นการที่เราไปยึดการเครียดศีรษะคลิ้วเหมือนชีวิตมันทำให้สุขน้อยลงก็จริง นะเราจะละได้เนี่ยเราละภายนอกออกไปก่อนนะให้เหลือเฉพาะกายกับใจของเราไม่ให้เรื่องภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วจนกระทั่งมันนั่ง ดูลมหายใจของเราหรือว่าดูสติสัมปชัญญะของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันปล่อยวางภายนอกออกแล้วก็ปล่อยวางกายของเราได้ด้วยการเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะ และจนกระทั่งมันหลุดเราก็ถึงจะเห็น นะเราก็จะเห็นความทางออกของเราในข้อปฏิบัติทำให้เกิดความดับทุกข์กันแล้ว ทำอะไรก็ท้อใจก็ใช่มันยังทุกข์เพราะมันยังยึด นะแล้วก็ถามว่าวิบากนี้มันจะดีขึ้นตอนไหน ดีขึ้นตอนที่กรรมดีมันสนองผลนั่นเองที่เราเคยทำเอาไว้ นะถ้ากรรมดีเราแรงกว่ามันก็มาสนองผลก่อน ถ้ากรรมชั่ว มายังมีอยู่เราก็ ต้องรับผลของมันก่อน <laughs> นะ เพราะนี้เนี่ยไม่ต้องไปอ้างว่าอยากกลับไปปฏิบัติก็ปฏิบัติซะในขณะที่ฟังธรรมนี้เลยก็ได้เนี่ยแค่น้อมสติเข้ามาในทุกอิริยาบถ ก้มเงยกินดื่มเคี้ยวเลี้ยมถ่ายจะว่าปัสสาวะเหลียวซ้ายแลขวาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยใส่เสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าอะไรชีวิตประจำวัน เราทำได้ทั้งงานเจริญสติสัมปชัญญะเนี่ยขอให้มีไอ้นี่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจนกระทั่งได้อารมณ์จนกระทั่ง ถึงเราจะอยู่หน้าคอมพอเลิกจากคอมปุ๊บเราน้อมสติเข้าภายในเลย นะแค่นั้นเอง